กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้พบกับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะผมนี่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับผมนะลูกค้า <laughs> เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับนะที่เก่าเวลาเดิมนะครับผมนะครับวันนี้มีรถปรับลดราคาลงให้อีกหนึ่งคันนะครับผมลูกค้านะครับเป็น Honda BR-V นะครับผมคันนี้เป็น 1.5 ตัว V นะครับผม รุ่นโฉมปี 2019 นะครับแต่คันนี้จดทะเบียนปี 2020 นะครับผมลูกค้า นะครับ มาพร้อมกับตัวนะครับผมเลขไมล์นะครับ 82,000 โลเท่านั้นเองนะครับลูกค้ารถปี 19 นะครับผมไมล์ 82,000 โลนะครับ กับราคานะครับผมนะตั้งขายตอนแรกนะครับผมลูกค้า 529,000 บาทเท่านั้นลูกค้านะครับแต่ปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับผมนะบอกว่าฟังก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับผมลูกค้านะครับ ตอนนี้เราปรับลดราคาให้ 50,000 บาทเลยนะครับลูกค้า นะครับผมลดไป 50,000 บาทนะครับราคาตั้งขายเพียงตอนนี้ปัจจุบันนะครับผม 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะครับใครหา BRV อยู่รถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะครับผมลูกค้าแนะนำนะครับผมนะคันนี้เลยครับผมนะน่าสนใจมากๆสวยครับผมนะเกรด A เลยนะครับผม นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันนะครับผม นะครับคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมนะครับโคมไฟนะครับสวยใหม่เลยนะครับสภาพดีนะครับผม นะครับไม่อมเหลืองนะครับผมลูกค้ารอยแตกรายงานไม่มีนะครับผม นะครับประเด็นไฟนะครับโคมไฟใสๆเลยนะครับแดดส่องจ้าๆให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับในส่วนของตัวหน้ากระจังครับผมนี่ครับ โครเมียมนะครับเงาๆเลยนะครับผมนะสวยใหม่นะหน้ากระจังนะครับผมลูกค้า นี่โลโก้นะครับมองเห็นเด่นชัดเลยนะครับผม นะครับด้านหน้าของตัวรถนะครับสภาพดีนะครับผมอาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมลูกค้า นะครับนิดเดียวครับผมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ นะครับผมนะไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ตัวรถแน่นอนนะครับผมนะลูกค้านี่ครับเลนไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม โคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม นะครับเลนไฟสวยครับผมนะครับใสๆเลยนะครับ รอยเบียดรอยครูดไม่มีครับผมนะครับถัดมาด้านล่างหน่อยครับผมนี่ครับด้านล่างครับผมนะ จะเป็นในส่วนของตัวเหมือนตัวคล้ายๆสเกิร์ตหน้านะครับลูกค้าด้านล่างนะครับผม นะครับสภาพดีครับผม นี่ครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับในส่วนตัวช่องลมนะครับผม นะครับแต่คันนี้ครับผมยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมลูกค้า นี่ครับจะเป็นพลาสติกครอบแทนนะครับผมนะครับกาบบางโคนนะครับผมนะสวยหมดนะครับสภาพเดิมๆนะครับผม นะครับ เหลี่ยมสันตัวกันชนนะครับสวยนะครับผมนะคมเงานะครับสภาพดีนะครับสีเทาดำนะครับผม นะครับรอยถลอกดอกร่อนไม่มีเลยนะครับผมหน้าด้านหน้าของตัวรถนะครับผม นี่ครับ เหลี่ยมสันคมสวยนะครับ BRV คันนี้ครับผมน่าสนใจครับน่าใช้งานเลยนะครับผมให้ดูสีที่ฝากระโปรงครับผม นี่ครับเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับผมสภาพสีผิวต่างๆนะครับสวยดีอยู่แล้วนะครับผม นะครับ รอยต่อของตัวกันชนหน้านะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมนี่ ดูครับผมแนบชิดสนิทหมดเลยนะครับบังโคลนหน้าขวานะครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับผม นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับผมนะรวมถึงเป็นตัวนะครับผมนะกาบบังโคลนหน้าขวาครับผมนี่ นะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมลูกค้าตัวนี้นะครับเป็นเนื้อพลาสติกไข่ปลาเลยนะครับผม นี่ครับเดิมๆครับผมนะครับ จากโรงงานเลยนะครับผมมาดูล้อแม็กกันหน่อยครับ โอ้คันนี้ได้ยางดีนะครับได้ยางมิชลินด้วยนะครับผม นี่ครับดูสภาพล้อแม็กหน่อยครับผมเป็นแม็ก two-tone นะครับผมหน้าปัดเงานะครับผมลูกค้าเป็นสีเทาดำนะครับผมฝาครอบดุมล้อนะครับผมนี่ นะครับแน่นๆนะครับผมสภาพดีครับ คันนี้ล้อแม็กขอบ16นะครับซีรีส์ยาง 195/60 R16 นะครับคันนี้ได้ยางปีอะไรครับ คันนี้ยางปี 2021 ครับผมนะครับเดี๋ยวดูดอกยางหน่อยครับ เหลือๆเลยนะครับผมนะดอกยางนะครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นี่ครับรอยแตกรายงานไม่มีนะครับผมนะดอกยางลึกๆครับ ตุ่มยงตุ่มยางอยู่ครบหมดครับผมนะครับสภาพดีครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยครับผมโครงสร้างตัวรถกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมตัวนี้ลูกค้าอาจจะมีคราบเลอะหน่อยนะครับผมตัวนี้ทำความสะอาดออกได้นะครับผมนะลูกค้านี่ นะครับเช็ดออกได้ครับ ให้ดูว่าภายในนะครับผมนะโครงสร้างตัวรถตัวนี้เดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับผม นะครับอาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนเลอะหน่อยนะครับผมนะ นี่ครับช่วงล่างของตัวรถนะครับเดิมสนิทครับผม นะครับ สภาพดีครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับ พลาสติกซุ้มลงซุ้มล้อนะครับผมหน้ามาเต็มซุ้มหมดนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผม นี่กาบบันไดข้างครับผม นะครับรอยบุบรอยครูดไม่มีนะครับผมลูกค้าสภาพสวยเดิมนะครับ เหลี่ยมสันขอบประตูครับผมดูนะครับ สีเสมอกันหมดเลยตัวนี้สีเทาดำสีสวยนะครับผมนะลูกค้า นะครับเข้มๆครับผม นะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้เป็นพับปรับไฟฟ้านะครับผมฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับ ฐานกระจกนี่ดูครับผมสภาพนะครับ เนื้อพลาสติกดำๆเลยนะครับผมนะนี่มีไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับผม สวยเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับสภาพดีครับผม นะครับเส้นประตูเหลี่ยมสันประตูนะครับผมนะสวยคมเงาชัดหมดนะครับผม นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับผมนะแหลกหลังคาราวหลังคานะครับผมนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับสภาพดีนะครับผม นะครับพร้อมใช้งานครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับผม นี่ร่องรอยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นะครับให้ดูชัดๆนะครับผมนะ คิ้วริดน้ำขอบประตูขอบกระจกนะครับผมนะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ ตรงๆครับผมไม่มีดุ้งไม่มีอ้านะครับ สวยๆเลยนะครับผมมือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมลูกค้าได้ไปอาจจะติดที่กันเล็บกันรอยสักหน่อยนะครับผมลูกค้านะครับกันเลี้ยวกันรอยได้ดีนะครับผมเดี๋ยวให้ดูภายในครับผม นะครับมาดูภายในกันครับผมนี่ภายในคุมโทนสีดำนะครับผมลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นี่ครับเบาะสภาพดีครับผมนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกเลยนะครับผมอาจจะมีคราบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้นะครับฟอกเบาะใหม่ทำความสะอาดใหม่ได้นะครับผมลูกค้าเดี๋ยวให้ทีมงานช่างจัดการให้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมของตัวเบาะนะครับผมปีกเบาะสันเบาะนะครับผมนะตะเข็บไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมลูกค้า นะครับเบาะไม่ยุบไม่หักนะครับผมนะแน่นๆหมดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่ครับผมนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับผม นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม นี่พวงมาลัย3ก้านสวยๆครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับผมลูกค้านี่ให้ดูชัดๆนะครับผม นี่วัสดุห่อหุ้มพวงมาลัยนะครับผมเป็นหนังนะครับผม นะครับไม่ลอกเลยนะครับผม นะครับฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันควบคุมในส่วนของตัวนะครับหน้าจอนะครับนะตัวเครื่องเสียงนะครับผมลูกค้าปรับเปลี่ยนโหมดหน้าจอต่างๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้ก่อนเลยนะครับผม <coughs> มาครับผมใครที่หา BRV ไว้ใช้งานอยู่นะครับผม นะครับ นี่ครับผมนะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมนะสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ เชื้อเพลิงเบนซินครับผมคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับผม นะครับดูเลขไมล์ครับผมนะครับ 82,805 กิโลเท่านั้นนะครับผมลูกค้ารถปี 19 จดทะเบียนปี 2020 นะครับผม นะครับไมล์ 82,000 โลนะครับมาในราคาเพียงนะครับปัจจุบันตั้งราคาขายเพียงนะครับ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าปรับลดราคาให้ถึง 50,000 บาทเลยนะครับผมนี่ครับใบสคบครับผม นะครับ Honda BR-V 1.5 ตัว V นะครับผมลูกค้านี่เห็นราคาเก่าไหมครับด้านหลังครับผม 529,000 นะครับผมนะปรับลดราคาให้ 50,000 นะครับเหลือ 479,000 เท่านั้นเองนะครับผม นะครับสภาพตัวรถนะครับผมนะสวยเดิมเกรด A นะครับผมลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดเลยนะครับผม นะครับคันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะครับผมลูกค้ามาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับภาพสวยคมชัดเลยนะครับตัวนี้ จอเดิมกล้องเดิมนะครับของแท้ติดรถเลยนะครับผมนะครับระบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับผมนะปกติหมดนะครับผม นี่ครับ AUX นะครับผมลูกค้าบลูทูธนะครับ นี่นะครับ HDMI นะครับผมนะลูกค้าเชื่อมต่อได้หมดนะครับผม นะครับ คุ้มครับผมนะคันนี้ครบๆเลยนะครับระบบแอร์นะครับผมนะเป็นนะครับแอร์ออโต้หน้าจอเป็นดิจิตอลแล้วนะครับผมลูกค้า นะครับแอร์เย็นลมแรงครับผมนะฉ่ำๆเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับหน้ากากคอนโซลนะครับผมนะ ดูครับผมเป็นดำ piano black เงาๆสวยๆนะครับผมสภาพดีครับ นะครับนี่ไล่ลงมานะครับนะที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟนะครับ2แก้วนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ นะครับหัวเกียร์นะครับสวยนะครับใหม่ครับผมนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผมคอนโซลกลางนะครับผมนะเบรกมือนะครับผมนี่ตึงๆมือเลยนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมเดี๋ยวให้ดูคอนโซลหน้าหน่อยครับ นี่ให้ดูครับผมนะแดดส่องให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ นะครับ คราบกาวรอยด่างรอยถลอกลอกร่อนไม่มีเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับสวยใหม่ครับช่องแอร์นะครับผมนะดูครับผมสภาพดีครับใช้งานได้ปกติหมดครับผม นะครับสนใจนะครับโทรมาหาน้องพีได้เลยนะครับเบอร์โทร092นะครับ783 6442นะครับ add ไลน์เบอร์โทรนี้นะครับผมทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูฝ้าเพดานหน่อยครับผมนี่ครับ สวยใหม่สะอาดนะครับผมลูกค้ารอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผม นะครับ clean เลยนะครับคราบสกปรกนะครับแทบไม่มีเห็นเลยนะครับผม รอยนิ้วมือนะครับผมนะลูกค้าไม่มีเลยนะดูสะอาดมากครับผม นะครับฝั่งคนขับก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับผมฝั่งผู้โดยสารนะครับก็จะมีให้เช่นกันนะครับผมนะสองข้างเลยนะครับจะขับไปแต่งหน้าไปนะครับผมนะได้หมดเลยนะครับผม นะครับระบบไฟนะครับติดครบหมดนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับ BRV คันนี้นะครับผมนะครับรถสวยนะครับผมของตัว โครงสร้างตัวรถนะครับเดิมหมดเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับมาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับผมนี่ดูแผงประตูครับ สภาพดีครับไม่มีรอยขูดรอยแตกเลยนะครับผม นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับผมระบบไฟทุกอย่างนะครับติดครบหมดเลยนะครับตัวรถสวยเดิมนะครับผมสภาพดีมากครับ คันนี้ นะครับผมนี่ครับเสากลางด้านในนะครับผมนะครับดูครับผมหัวน็อตบานพับประตูครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผม นะครับ ดูครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับผมนะเดิมหมดนะครับผม นะครับตัวรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนนะครับผมนะลูกค้า นะครับ ตรงนี้การันตีคุณภาพเกรด A อยู่แล้วครับผมนะฟิล์มเฟิร์มติดมาให้ครบหมดนะครับผมนี่นะครับเป็นฟิล์มนะครับผมรามิน่านะครับ ARL นะครับ 20N นะครับผมนะลูกค้า นะครับติดให้ครบๆเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังของตัวรถหน่อยครับ นี่ภายในผู้โดยสารนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น5ที่นั่งนะครับลูกค้ายังไม่ใช่เป็น7ที่นั่งนะครับผมนะครับรุ่น5ที่นั่ง5ที่นั่งนะครับถือว่าก็โอเคเลยนะครับนะจะได้พื้นที่ด้านหลังเยอะมากๆนะครับผมนี่ นะครับโล่งๆเลยนะครับผม นี่ครับสำหรับครอบครัวที่ว่า ไม่ใหญ่มากนะครับผมลูกค้ามีพ่อแม่ลูกนะครับผมนะลูกค้า สัก พ่อแม่2คนนะครับพ่อแม่1 2แล้วอาจจะมีลูกสัก2คนชายหญิงนะครับผมนะเดินทางนั่งนอนสบายแน่นอนนะครับผม นะครับ <laughs> นี่ครับผมดูเบาะนะครับสวยเลยนะเบาะสวยเบาะใหม่ครับผมด้านหลังนะครับ รอยฉีกขาดไม่มีครับผมนะครับถึงว่าจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าเบาะสภาพสะอาดนะครับผม นะครับลูกค้าคนเก่าสภาพ ดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยนะครับผม นี่ให้ดูชัดๆนะครับผมนะภายในของผู้โดยสารนะครับผม กว้างๆครับนั่งสบายครับผมไม่สกปรกนะครับยางปูพื้นพรมปูพื้นต่างๆมีให้ครบหมดเลยนะครับผม นี่ดูครับ ฝ้าเพดาน นะครับ ไม่มีรอยสกปรกเลยนะครับผมนะคีนๆนะครับผมใหม่ๆนะครับ บรรยากาศภายในผู้โดยสารดีมากๆนะครับคันนี้ นี่เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูครับ ดูครับพอพับเบาะแล้วพื้นที่ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยครับทีนี้ นี่ดูครับถาดทงถาดท้ายนะครับผมนะที่วางแก้วน้ำครับผม นะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับไปจอดรถนั่ง meeting นะครับผมนะเปิดท้ายนะครับผมลูกค้า นะครับปูเสื่อนั่งกินในรถได้นะครับผมนะเด็กๆสบายมากครับผมนี่ นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ 479,000 นะครับผมได้รถนะครับ ทรง7ที่นั่งแต่ว่าเป็นรถ5ที่นั่งนะครับผมนะแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผมนะกว้างๆนั่งสบายครับ นะครับผมดูนะครับผมบังโคลนหลังขวานะครับผมนะรูรอยบุบแล้วยิ้มกันหน่อยมีไหมครับ ไม่มีนะครับผมลูกค้า สวยครับผมสภาพดีครับล้อแม็กหลังขวาสภาพเป็นไงครับขอบ16 นี่นะครับผม ดูชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมนะดอกยางเหลือๆนะครับผมนะยางมิชลินนะครับผมสภาพใหม่พร้อมใช้งานนะครับโครงสร้างตัวรถเดิมหมดนะครับผม นะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้หมดเลยนะครับผมมาดูตัวรถจริงรับรองว่าสวยตรงปกเกรด A แน่นอนนะครับผม นี่นะครับดูกาบบังโคลนนะครับไล่ลงมากาบใต้กันชนหลังเลยครับผมนะยาวๆครับ นี่ให้กล้องโฟกัสหน่อยครับ นะครับมาดูในส่วนของตัวด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะครับผมนะเรนไฟท้ายยาวๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Honda BR-V คันนี้นะครับผม นี่ครับเรนไฟนะครับผมนะไม่มีรอยแตกนะครับผมลูกค้าไม่แตกรายงานรอยครูดรอยถลอกไม่มีเห็นนะครับผม นี่ครับให้ดูชัดๆนะครับผมนะไฟทับทรงทับทิมมีครบหมดครับผม นะครับสีเทาดำสวยๆนะครับเหลี่ยมสันนะครับคมๆนะครับผม นะครับคิ้วฝาท้ายนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม นะครับเงาๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมลูกค้า นะครับคราบขี้เกลือคราบหมองคราบดำไม่เห็นเลยนะครับผมโลโก้ฝาท้ายตัว H นะครับผมนี่ใหญ่ๆนะครับผมนะลูกค้า โลโก้อักษร BRV นะครับผมนะ สวยครับนะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูหน่อยครับผม นี่เป็นไงครับผมด้านท้ายตัวรถนะครับผม นะครับกับแม็กกะลงแม็กกะไลท์ต่างๆนะครับสวยหมดนะครับสภาพดีครับผมรถสภาพใหม่เลยนะครับ ไมล์ 80,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม นะครับสภาพนี้พร้อมใช้งานมากๆนะครับผม นะครับ นี่ครับแม่ลงแม่แรงประแจถอดล้อนะครับผมนะลูกค้าครบหมดครับผมนะครับของแท้ติดรถมาเลยนะครับ ดูครับผมฝ้าเพดานด้านหลังกันหน่อยครับ นี่ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับผมนะครับโครงสร้างตัวรถเป็นไงครับ นี่นะครับรอยจุดเม็ดอาร์ครอยซีลรางน้ำหลังคาดูครับผม นะครับตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับผมนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนท้ายชนหนักไม่มีนะครับผมนะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผม นี่ครับขอบหลังคารางน้ำต่างๆนะครับผมนะสวยเดิมครับสภาพดีหมดครับ นี่นะครับผมให้ดูชัดๆนะครับผม นะครับดูรถไม่เป็นพาผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถจริงก่อนได้เลยนะครับผมนะลูกค้ายินดีครับผมนะให้บริการเลยนะครับผมนะครับจะได้สบายใจนะครับผมนะเชื่อมั่นได้ด้วยนะครับผม นี่ดูครับแต่ว่าถ้าดูคลิปน้องพีแล้วเชื่อใจมั่นใจนะครับผมลูกค้าโทรมาครับผมนะโอนจองจัดจบได้เลยนะครับผมลูกค้าออกรถเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผม นะครับโอนดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผม นะครับ สนใจนะครับรีบจัดรีบจองนะครับผมลูกค้าจะปีใหม่แล้วนะครับผมลูกค้าปรับลดราคาให้ถึง 50,000 บาทเลยนะครับผมนะครับถือว่าไม่น้อยเลยนะครับลดให้ 50,000 นะครับผม นี่ครับ เดือนที่แล้วยัง 529,000 อยู่เลยครับผมนะมาเดือนนี้เบิร์นพฤศจิกานะครับผมเหลือ 479,000 เท่านั้นเองนะครับผม นี่ดูครับผม นะครับเหลี่ยมสันขอบบังโคลนหลังด้านในนะครับผมนะ ใหม่ๆหมดครับร่องรอยไม่มีครับผม ล้อแม็กสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ กาบชายบันไดครับผมนะครับร่องรอยไม่มีให้เห็นนะครับผม นะครับรอยบุบรอยครูดนะครับผมนะรอยบุบรอยยิ้มก็ไม่มีเช่นกันนะครับผมลูกค้าให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับเอาอะไรมาไม่สวยครับผมนะสวยมากครับ BRV คันนี้สีเทาดำด้วยนะครับผม สีนี้ดูแล้วดูรถไม่เก่านะครับผมนะลูกค้า นะครับ สีเทาดำดูสวยๆนะครับผมโครงสร้างเสาด้านหน้าดูครับผมเสากระจกหน้าตัวล่างนะครับผมนะลูกค้า นี่ครับเดิมหมดเลยนะครับผม นะครับเก็บลงเก็บของดูครับผมเอกสารนะครับครบนะครับผมนะพร้อมโอนเลยนะครับสำเนาทะเบียนรถคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับผมนะ นี่ครับ บอกเลยว่าเกรด A ครับผมคันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนี่แผ่นเพจครับผม นะครับเลขตัวถังนะครับเอาไปเช็คประวัติได้เลยนะครับผมโมเดลรถนะครับผม นะครับโครงสร้างนะครับผมนะหัวนงหัวน็อตบานพับแท้เดิมหมดครับ นะครับภายในตัวนี้ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นะครับสภาพนี้เดิมแท้ 100% นะครับผมนะครับ อย่าลืมนะครับผมลูกค้าอย่ารอช้านะครับรีบโอนจองจัดจบได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมนะครับช้าหมดอดไม่ได้ขับแน่นอนสำหรับ BRV คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมคุณภาพตัวรถเกรด A เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับ นี่มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อครับ ดูครับห้องเครื่องรถปี 2019 นะครับผมนะเลขไมล์ 82,000 โลนะครับผม นะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ ดูครับเป็นเครื่องยนต์นะครับผมนะ iVTEC ขนาด 1.5 ลิตรนะครับผมนะเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับผมลูกค้าเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับผมนะไม่เคยผ่านการเพาะแกะถอดแกะทำนู่นทำนี่ไม่มีแน่นอนนะลูกค้าตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับห้องเครื่องแห้งๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับผมลูกค้า นะครับแผงหลังโครงหลังเครื่องนะครับผมนะไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมแน่นอนนะครับชุดท่อเสียเดิมหมดนะครับผม นี่ดูครับท่อยงท่อยางกระปุกน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกด้านในดูครับผม นะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับผมนะรับประกันว่าเดิมทั้งหมดนะครับผม นี่ดูครับชัดๆนะครับผม หม้อกงหม้อกรองลูกใหญ่ๆนะครับนะแน่นๆแบบนี้เลยนะครับขายึดไม่มีรอยแตกหักนะครับผม นะครับด้านล่างดูครับผม นะครับไม่มีคราบตะกอนตะกั่นแบบว่าขึ้นนะครับผมนะลูกค้า นะครับสภาพดีมากครับผมนะหัวน็อตรอยมาร์กสีรอยเต็มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม นะครับดูเบ้าโช้คด้านหน้าหน่อยครับผมนะตัวนี้เป็นซีลเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมเบ้าโช้คตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ใหม่ครับผมนะสนิมไม่มีขึ้นนะครับบานพับฝากระโปรงด้านในครับผมนะดูครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับผม นะครับไม่มีรอยขันรอยถอดทำสีนะครับผม นะครับสภาพสวยเดิมครับผมนะใหม่ๆเกรด A แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับแบตเตอรี่นะครับนะนี่ดูตามแมวครับผมนะครับ สวยครับ หม้อน้ำพัดลมคู่เลยนะครับผมนะตัวนี้นี่นะครับ ใหม่ๆครับผมนะไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมลูกค้าออกรถไปมาหายห่วงได้เลยลูกค้านะครับผมออกรถไปไปตรวจเช็คตรวจเจอว่ารถมีการตัดต่อมานะครับนะรถไม่เดิมรถไม่แท้นะครับผมนะตรวจเช็คเจอเอาหลักฐานมาได้เลยนะครับผมลูกค้านะครับเอารถมาคืนได้เลยนะครับเรายินดีนะครับผมนะลูกค้ารับคืน 100% เลยนะครับผม นี่ครับแต่ว่าปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นกับที่ร้านสนุกคาแน่นอนนะครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผม รถทุกคันคัดสรรคัดเกรดคุณภาพเข้ามาทุกคันนะครับผมนะครับ นี่ดูครับ เรียนไฟนงไฟหน้าขายึดไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมนะครับผมนะ ซับในบังโคลนเบ้ากระโหลกซุ้มล้อดูครับผมนี่นะครับเบ้าโช้คด้านหน้านะครับ ฝั่งขวานะครับผมนะ เดิมหมดเลยนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเดิมหมดนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะแกะทำสีนะครับผม นี่ดูครับ สภาพนี้นะครับผมนะ 479,000 เท่านั้นเองนะครับผมนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนี่ครับสีภายในฝากระโปรงยังเป็นสีพื้นสีเดิมหมดนะครับผม นะครับฝากระโปรงหน้านะครับ ของแท้ของเดิมแน่นอนรับประกันนะครับผมนะครับมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับ รับรองว่าสวยตรงปกนะครับผมนะลูกค้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda BR-V 1.5 ตัว V นะครับผมโฉมปี 2019 นะครับ จดทะเบียนปี 2020 คันนี้นะครับผมมาในราคาเพียงนะครับ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมกับเลขไมล์ตัวรถนะครับผม 82,000 โลเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับปรับลดราคาให้ 50,000 บาทเลยนะครับผมนะจากราคา 529,000 นะครับผมนะ คุ้มๆนะครับนะลูกค้าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ